ด่วนเลยคุณผู้ชมขอคนจริงจังพร้อมโทรพร้อมจบนะครับกับราคา 119,000 พี่ดูก่อน นะเดิมทุกจุดนะครับหน้าหลังซ้ายขวานะคลิปนี้มีรีวิวให้ดูแบบละเอียดเช่นเดิมรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอยู่ในช่วงกำลังจะล้าง นะครับกำลังจะสปาทำความสะอาดนะครับเดิมจริงๆสวยจริงๆนะครับภายในมีจอ Android 10 นิ้วพรม 3D มาให้ลูกค้าครบๆแบบนี้นะฮะยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้สปานะมีมาแค่คันเดียวกับราคานี้ 119,000 เปิดราคาให้ตั้งแต่ในไฮไลท์ใครสนใจคันนี้อยู่นะครับสนใจรุ่นนี้อยู่ถูกกว่าในตลาดแน่นอนดูคลิปนี้ให้จบและรีบโทรเข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกคนเลยนะครับคลิปนี้นะมาถ่ายให้ดูแบบกำลังจะสปากำลังจะล้างนะครับรถเพิ่งรับเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรถลูกค้าเอามา turn นะครับกับตัว Mazda นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะ 1.5 gloove นะครับปี 2011 รถเอามา turn คือคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับสวยแบบน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับทุกอย่างเดิม 100% หน้าหลังซ้ายขวาคันนี้ผมเดินดูตรวจสอบเช็คให้หมดแล้วนะครับย้ำก่อนนะนี่คือสภาพแรกรับไฟหน้าเดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่นะมันรู้สึกว่ามันสวยไหมมันสวยแหละแต่มันรู้สึกว่ามันจะเริ่มมีขุ่นๆบ้างตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะครับกับราคาค่าตัวที่บอกเลยว่าสุดคุ้มจริงๆนะครับเปิดราคาให้เพียงแค่ 119,000 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้นะรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆลองไปเช็คราคาตามตลาดดูก่อนได้นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะขายกันอยู่เนี่ยราคานะครับอยู่ที่ 100,000 กับอีกประมาณ 140,000 150,000นะครับในปีเดียวกันเลขไมล์เดียวกันนะย้ำนะว่าเป็นตัว5ประตูไม่ใช่4ประตูนะครับและของผมเนี่ยรถเดิมจริงๆราคาดีสุดในตลาดแน่นอนและแน่นอนว่าคันนี้มาเร็วและไปเร็วอีก1คันอย่างแน่นอน นะครับใครสนใจเน้นเลยนะว่ารีบโทรเข้ามาด่วนๆนะครับช้าเนี่ยคุณอดแน่นอนกับรถราคาแบบนี้ หายากนะครับยากขนาดไหนเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเดิมขนาดไหนนะครับเดิมจริงๆคันนี้มีจอมาครบเลย นะเดี๋ยวนี้ถ่ายให้ดูแบบละเอียด มาไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยทีละจุด นะ ด้านหน้านะครับก็สีแดง นะครับสดใสแบบนี้สวยงามนะครับทะเบียน 6120 นะครับคือจะบอกแบบนี้เรื่องของตัวไฟเนี่ย หลอดไฟด้านในเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น LED ให้หมดแล้วนะ ใส่หลอด LED นะไฟลงไฟเลี้ยวนะครับตัดหมอกคู่ล่างใส่ LED นะครับเดี๋ยวพวกเนี่ย โครเมียมเนี่ยเดี๋ยวผมขัดให้ใหม่หมดเลยนะตรงไหนที่มันขุ่นเดี๋ยวผมจับเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับราคานี้ผมเก็บงานให้ครบ นะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับพรบภาษี นะครับจัดการให้หมดทุกอย่าง ครบๆนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะไม่ประมาณ 150,000 ให้ดูเลขไมล์ก่อน เนี่ยไมล์ประมาณ150,000นะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้และได้พรม 3D รอบคันเลยเนี่ย นะ พรมยังใหม่ๆอยู่เลยคุณผู้ชม นะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุด นะครบๆแบบนี้ เปิดแอร์หน่อย นะเดี๋ยว test ระบบแอร์ด้วย นะครับ รถคันนี้ลูกค้ามา turn นะจะบอกแบบนี้ลูกค้าเพิ่งเอามา turn คือรถเพิ่งรับเข้ามาเลยแล้วเนี่ยเราอยู่กำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าต่อคิวล้างแล้ว นะต่อคิวล้างต่อคิวถอดเบาะสปา นะตากดงตากแดดแล้วนะครับก็ คือเอาง่ายๆใครสนใจเนี่ยอยากจะผมเลยแบบว่าถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนรถมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยให้ดูก่อนเลยว่ารถเนี่ย ตอนมาตอนแรกเนี่ยสภาพแรกรับเนี่ยมันมาเนี่ยสวยขนาดไหนอันนี้คือถ่ายให้ดูแบบ real ๆเลยนะครับและอัปเดตรับประกันเลยว่าช่องผมเนี่ยไวก่อนใครแน่นอนนะครับในบริษัทเพชรยนต์นะใครหารถแนวเนี้ยราคาไม่แพงอีโคคาร์ราคาประหยัด จบครับติดตามช่องผมนะสนใจรีบโทรเข้ามานะครับช้าแล้วอย่าพลาดคุณผู้ชมนะครับ แอร์เย็นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรื่องของตัวของเหลวเนี่ยผมดูแลให้นะครับน้ำยาแอร์แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องต่างๆนะครับช่วงล่างผ้าเบรกผมขึ้นเช็คทุกอย่างให้ทุกคันนะครับใครเคยออกรถกับผมจะทราบดีผมตรวจสอบเช็คให้หมด 100% นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ <coughs> นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ปกติทั่วไป นะแล้วก็ ดีไซน์ด้านในนะครับก็ถือว่า ประมาณนึงนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับตามสไตล์ Mazda มีรอยเจิมบนหลังคานะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมให้ทีมงานล้างขัดสปาให้นะครับไม่ต้องห่วงดูแลให้ใหม่นะครับ มาดูตัวโครงสร้างกันสักนิดครับ สปอตเม็ดอาร์ค <coughs> นี่เลย นะครับเม็ดอาร์ครูกลมคมชัดลึกแบบนี้ นะครับชัดเจน <coughs> นะอันนี้ขอ <coughs> โทษนะ อาจจะมีเสียงไอบ้างคุณผู้ชมเพราะว่าผมเป็น <coughs> ป่วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง <coughs> ช่วงฟื้นตัวนั่นเอง นะครับภายในก็จะเป็นประมาณนี้ นะเบาะเนี่ยเดี๋ยวต้องมีเอาจริงอ่ะตัวเบาะเนี่ยมันยังไม่ได้ฉีกขาดหรือว่าชำรุดอะไรเลย นะมันแค่ยังไม่ได้ล้างหรือว่าสปานะครับ ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยมาเดิมๆเนี่ยถือว่าสวยแล้วสวยมากๆเลย นะครับส่วนตัวล้อรับประกันครับสบายใจยางดูแลให้หมดนะครับไม่ต้องห่วง ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์นะครับ2จุด นะตัวรถสีสดมาก เปิดท้ายให้ดูหัวน็อตหน่อย นะครับด้านท้ายเห็นไหมเพื่อนๆน็อตเนี่ยไม่มีการถอดนะครับไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นเลย นะ ท้ายไม่มีโดนครับ นะหน้าเดิมท้ายเดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับรางน้ำ ชี้ให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะครับด้านหลังก็มีพื้นที่ใช้สอย นะครับเก็บของเยอะพอสมควรเลย นะครับยางอะไหล่ประแจแม่แรงอยู่ครบสมบูรณ์ นะครับ แบบนี้ นี่เลย นะ ประมาณนี้ นะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูที่ด้านขวาตัวรถกันบ้าง นะครับนี่เลย นะด้านขวาสีสันสวยครับ สีเต็ม 100% รถเดิมจริงๆ เปิดให้ดูฮะ เห็นรถราคาถูกแบบนี้ผมรับประกันให้ด้วยนะครับว่าไม่มีการชนหนัก นะครับถ้ามีการชนหนักนะครับจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไมล์ผมซื้อคืนทันที 100% นะครับระบุอยู่ในสัญญาชัดเจน นะครับ รับประกันการันตีนะครับ ด้านหน้าหน่อย นะ ผมสวยๆเลย นะภายในโอเคครับ เดี๋ยวจอ Android ผมต้องดูให้หน่อยดูให้ใหม่นิดนึงแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันจะเริ่มติด มันติดนะแต่มันติดค้างมันขึ้นเป็นรูปหน้าจอ Android แบบนี้นะเดี๋ยวผมดูแลให้นะถ้ามันไม่หายเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ นะไม่ยากครับซื้อรถกับผมง่ายๆขอคนซื้อจริงๆนะครับสนใจจริงๆเน้นโทรเลยดีกว่านะครับเพราะว่าบางคนทักมาแล้วก็ ไม่ตอบบ้างอะไรบ้างนะลูกค้านะพอตอบมาเราตอบกลับหายอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ แล้วก็เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะรถมันราคาหลายแสนใครสนใจจริงๆเน้นโทรเลย จบๆนะครับได้รถใช้แน่นอน นะครับเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วง นะครับ ดูห้องเครื่อง สำคัญมากๆเลยรถจะโดนมาไม่โดน นะครับ ปกติรถปี 11 เนี่ยนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ นะครับยังไงก็ต้องมีรอยเฉี่ยวรอยชนถูกไหม นะแต่คันนี้คุณผู้ชม พี่ๆดูความเดิมเขาก่อน เห็นไหม น็อตเนิร์ดเดิมหมดเลย นะครับไม่มีโดนไม่มีขันไม่มีไขเลย เนี่ยแก้มพงแก้มข้างอ่ะมันเดิมหมดเลย นะถ้ารถโดนมาเนี่ยแก้มเนี่ยยังไงก็ต้องถอด อันนี้คือเดิมจริงๆนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คหัวโช้คต่างๆพวกนี้ 100% เดิมหมด นะครับ พลาสติกมีซีดบ้างอะไรบ้างเนาะตามปีรถเดี๋ยวล้างเคลือบให้ไม่ต้องห่วง นะครับสายกรงสายกราวเชื่อมต่อปกติ นะครับเครื่องนิ่งๆดูแก้มข้างหน่อย นี่ นะ 119,000นะครับที่ได้รถที่เดิมจริงๆเดิมถึงขั้นแบบว่ารถ น็อตไม่มีถอดไม่มีขยับแบบนี้นะครับ หายากนะหายากนะครับเครื่องยนต์ก็นิ่งๆครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะพี่ๆดูไดได้ไดยังหมุนอยู่แบบไหน นะไดหมุนแล้วดูความนิ่งของเครื่องยนต์ครับ นะกลัวเพื่อนๆไม่เห็นภาพนะครับเอาไมค์วางให้ดูครับ เนี่ยที่ดูความนิ่ง นะครับ แบบนี้ถือว่านิ่งนะคุณผู้ชม นะนิ่งเลย นะครับ อันนี้คือเน้นก่อนนะว่าเป็นสภาพรถที่มาเดิมๆนะเราเพิ่ง รับมาจากลูกค้านะครับ และยังไม่ได้ล้างปรับสภาพนะครับน้ำมันเครื่องยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะกำลังจะล้างนะครับรถมันสวยขนาดนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับใครสนใจเน้นเลยนะว่ารีบนะครับติดต่อมานะเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ 091-027-2415 นะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าใครสนใจรุ่นไหนก็ฝากติดตามไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆคันถัดไปนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ